สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรวดีไข่แก้ว เป็นหัวหน้าสายชั้นชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และรับหน้าที่เป็นคุณครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับห้า รับหน้าที่การสอนเป็นคุณครูประจำวิชา ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสี่ สามทับห้า วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับห้า สามทับหก วิชาแนะแนว ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหก ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand และ on demand ซึ่งนักเรียนทุกคนจะได้ทำใบงานและแบบฝึก โดยจะมีคลิปการเรียนการสอนที่คุณครูประจำวิชาได้นำเสนอไป แล้วก็ให้นักเรียนได้เรียนรู้ ช่วงนี้ขอให้นักเรียนเรียนรู้กันเองก่อนนะคะ พอถึงเวลาเปิดเทอม นักเรียนทุกคนก็จะมาเจอกัน มาเจอกับคุณครูนะคะ แล้วก็เราก็จะได้มาเรียนกันอย่างปกติ สุดท้ายนี้ขอให้นักเรียนทุกคนดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะ ไม่ออกไปไหน หยุดเชื้อเพื่อชาติ ล้างมือบ่อยๆนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ป้องกันตัวเองจากไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆ คุณครูพี่ดีนะครับ เราเคยเจอกันแล้วตอนป หนึ่ง ปีนี้ป สาม ก็มาเจอกับคุณครูพี่ดีอีกครั้งนะครับ แต่ว่าปีนี้คุณครูพี่ดีประจำชั้นป สามทับหนึ่ง แล้วก็สอนภาษาอังกฤษทับหนึ่งถึงทับสามนะครับ อ่า เปิดเทอมนี้เราค่อยมาเจอกันนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูนูรินายูโซ เป็นครูประจำชั้นห้องป สามทับสองค่ะ สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ห้องป สามทับหนึ่ง ป สามทับสอง และป สามทับสามค่ะ ช่วงนี้เรียนออนไลน์อยู่บ้านก็อยากให้นักเรียนทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆ สวมใส่แมสทุกครั้งที่ออกจากบ้าน โรงเรียนเปิดเทอมเมื่อไหร่แล้วเรามาเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูชาญมารายงานตัวครับอ่าคุณครูมีชื่อว่านายวิชาญเล็บเส้งนะครับคุณครูสอนชั้นป สาม นะครับสอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาตั้งแต่ป สามทับหนึ่งถึงสามทับแปดนะครับ อ่าแต่ช่วงนี้นักเรียนก็คงจะเข้าใจครับเป็นช่วงที่ว่ามีโรคโควิดระบาดเพราะฉะนั้น นักเรียนต้องเรียนออนไลน์นะครับของครูตอนนี้เรียนวิชาสุขศึกษาอยู่นะครับขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะครับขยันทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับ แล้วค่อยเจอกันตอนเปิด ภาคเรียนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับ สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าลูกๆอยากได้สุขภาพแข็งแรงต้องหมั่นออกกำลังกายนะครับขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านสนุกไหม วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาแนะนำตัวเอง ให้นักเรียนได้รู้จักคุณครู สำหรับคุณครูนะคะ ชื่อครูสุพร นามสกุลอินทสุวรรณค่ะ คุณครูเป็นครูประจำชั้นของ ห้องป สามทับสามค่ะ วิชาที่คุณครูสอนก็คือวิชาภาษาไทยสำหรับห้องที่คุณครูสอนนะคะ ก็คือ สามทับหนึ่ง สามทับสอง แล้วก็ สามทับสาม ค่ะ แล้วเจอกันวันเปิดเรียนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นครูขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ครูชื่อครูมาริยะหายีอาซานะคะ ครูเป็นครูประจำชั้นป สามทับสี่ ครูสอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ห้องป สามทับสี่ สามทับห้า แล้วก็ป สามทับหกนะคะ ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดอยู่ เด็กๆอยู่บ้านก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ โดยการหมั่นล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ โอเคนะคะ แล้วเราเจอกันวันเปิดเรียนนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อนางโรฮานีสามะนะคะ คุณครูเป็นครูประจำชั้นคนที่สองของห้องป สามทับสี่ค่ะ คุณครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ห้องป สามทับสี่กับป สามทับห้านะคะ ตอนนี้นักเรียนก็เรียนแบบออนไลน์ไปก่อนนะคะ เนื่องจากเรียนที่โรงเรียนไม่ได้ อย่าเป็นเด็กดื้อ ตั้งใจเรียนนะคะ ตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ยังรุนแรงขึ้น ขอให้นักเรียนนะคะ อยู่บ้านเพื่อการหยุดเชื้อ เว้นระยะห่างกันก่อนในระหว่างนี้ หากสถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่ เราคงได้เจอกัน สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณครูชื่อคุณครู naseebah saah นะคะ เป็นคุณครูประจำชั้นคนที่สองห้องสามทับห้าค่ะ ซึ่งจะสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ ตั้งแต่ห้องสามทับหนึ่งถึงสามทับแปดค่ะ แล้วก็อีกวิชาหนึ่งนะคะ จะสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ จะสอนตั้งแต่ห้องสามทับหนึ่ง สามทับสอง สามทับสาม แล้วก็สามทับสี่ค่ะ ค่ะ ช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันในวันเปิดภาคเรียนค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะเด็กๆ
สวัสดีครับเด็กๆ ครูแพ็คนะครับ ภานุวัฒน์เนื้อน้อยนะครับ ครูแพ็คเป็นครูประจำชั้นป สามทับหกนะครับ สอนวิชาศิลปะและวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะครับ ตั้งแต่ชั้นป สามทับหนึ่งจนถึงป สามทับแปดนะครับ ครับ และช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ เรายังไม่มีโอกาสได้เจอกันนะครับ เดี๋ยวสัญญาว่าเปิดเทอมนะครับ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกกิจกรรมปฏิบัติต่างๆนะครับ ที่เราได้เรียนออนไลน์ไปนะครับ ทั้งวิชาศิลปะและดนตรีนาฏศิลป์ และสุดท้ายนี้ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ป้องกันความเสี่ยงจากสถานการณ์โควิดนี้และผ่านพ้นไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ช่วงนี้เรียนออนไลน์กันใช่ไหมคะ วันนี้ครูมาแนะนำตัวเองนะคะ ครูชื่อนางสาวอัลฟาติฮาบาเยค่ะ เรียกสั้นๆว่าครูปาก็ได้นะคะ คุณครูประจำชั้นคนที่สองของห้องสามทับหกค่ะ คุณครูสอนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ สอนตั้งแต่ห้องสามทับหนึ่งจนถึงห้องสามทับแปดเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีมากนักนะคะ อยากให้เด็กๆทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพแล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ เจอกันตอนเปิดเทอมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูเลขาปรีชาชาญพิชิต เป็นครูประจำชั้นป สามทับเจ็ด สอนวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหกถึงสามทับแปดนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมเราเจอกันนะคะเด็กๆ ตอนนี้อยู่บ้านอยู่เชื้อเพื่อชาติรักษาระยะห่างนะคะ สวมแมส ล้างมือเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ แล้วเราเจอกันนะเด็กๆนะ บ๊ายบาย
ครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนนิบงชนูปถัมภ์คุณครูชื่อจารึกทองโรยสอนวิชาประวัติศาสตร์และ วิชาการงานอาชีพ ตลอดจนกิจกรรมลูกเสือนะครับ ในช่วงติดโควิดก็ขอฝากนักเรียนช่วยดูแลรักษาสุขภาพและก็ปฏิบัติตนตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขและ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เว้นระยะห่าง และหมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับและที่สำคัญคือหน้ากากอนามัยเพื่อความอยู่รอดและมีความสุขในการดำเนินชีวิตเราคงได้เจอกันในเร็วๆนี้นะครับสวัสดีครับ
Let me introduce myself first. My name is Fikri Biding, or you can call me Teacher Fik. I am homeroom teacher in Prathom three slash eight. I teach English and science in Prathom three slash seven and Prathom three slash eight. During coronavirus disease, I wish all of you stay home, learning at home, and do homework. Have a good luck. See you. Bye.
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูจริดาเรืองสง เป็นครูประจำชั้นคนที่สองของห้องป สามทับแปดนะคะ คุณครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ป สามทับหก ป สามทับเจ็ด และป สามทับแปด และอีกวิชาหนึ่งที่ครูสอนก็คือวิชาแนะแนว ห้องป สามทับเจ็ด และห้องป สามทับแปด ตอนนี้เรายังไม่ได้พบปะกัน ครูก็เลยขอแนะนำตัวอยู่ตรงนี้ให้นักเรียนได้เห็นหน้าคุณครู นะคะ ได้รู้จักพบปะกันนิดๆหน่อยๆ และหลังจากนี้เราจะมาเจอกันเมื่อสถานการณ์โควิดดีขึ้น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คุณครูชื่อนางสาวนุรไอนาสามเมาะนะคะ ชื่อเล่นชื่อคุณครูไอนาค่ะ เป็นนักศึกษาปฏิบัติการสอนจากสาขาวิชาการประถมศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ สอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ แล้วก็อยู่ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับเจ็ดค่ะ โรงเรียนเปิดให้ออนไซต์เมื่อไหร่ เราค่อยมาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อฮาริยะเดราเมค่ะ เรียกคุณครูว่าครูพี่พานะคะ ครูเป็นนักศึกษาฝึกสอนจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตยะลาค่ะ ครูสอนรายวิชาสุขศึกษาชั้นป สามทับหนึ่งจนถึงป สามทับแปดนะคะอ่านักเรียนมีอะไรสงสัยหรืออยากปรึกษาครูสามารถถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ